นี่คือห้าอันดับรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาดูกันว่าในนี้จะมีรูปปั้นของใครบ้าง เพราะบางทีอาจจะมีรูปปั้นของป้าข้างบ้านของคุณก็เป็นได้ ก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมก่อนที่คลิปนี้จะจบแล้วคุณจะมีโชค สาม ตัวตรง อันดับแรกเซนไดไดเคนนอน นี่เป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดจนทำให้ขนาดของรถนั้นดูเล็กไปเลย อันดับถัดไปบุตด้าแห่งอิวิราซู รูปปั้นนี้ใหญ่โตมากจนคุณสามารถมองเห็นได้แม้จะอยู่ในระยะไกลก็ตาม อันดับถัดไปอูซิกุเดบุสึ รูปปั้นนี้ก็ใหญ่โตเอามากๆเช่นกัน แม้กระทั่งใบหน้าขององค์บุตด้าก็ยังใหญ่จนทำให้คุณกลัวได้ อันดับถัดไปตงหลินบุตด้า รูปปั้นนี้ตั้งอยู่ในประเทศจีน โดยผู้คนมักจะกล่าวว่า รูปปั้นนี้ทำจากทองคำแท้ แต่ไม่รู้ว่ามันเท็จจริงไหมนะ แล้วคุณล่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าเป็นทองคำแท้หรือเปล่า อันดับสุดท้ายคือ Statue of Unity หรือว่าอนุสาวรีย์แห่งเอกภาพ รูปปั้นนี้ถือครองสถิติโลกสำหรับการเป็นรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก แถมคุณยังสามารถเข้าไปในตัวรูปปั้นเพื่อชมวิวบรรยากาศภูเขารอบนอกได้อีก